อันผู้มัดกระสอบข้าวก็จนจ่มเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวหอมขาววิสูตร เพิ่นหยังว่าติ เพิ่นบ่ได้พักมือ เพิ่นว่าข้าวจั่งใดมาคักมาแน่แท้เพิ่นว่า อันนี้เป็นข้าวนาหว่านเด้อพี่น้องเด้อ เป็นข้าวนาหว่าน ผู้ใดอยากได้หลายก็ถี่แหน่นิดนึง พิจารณาเอาแค่นั้นแหละ ว่านาเฮามันมักถี่แฮงหรือบ่แฮงขนาดใดจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ ดำก็ได้หลาย หว่านก็ได้หลายค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง จะบ่ล้มเลยเด้อพี่น้อง คือ เบิ่งไป เหลืออยู่สองสามไฮ่นี่ อีกไฮ่หนึ่งพี่น้อง ท้ายๆ เลยนี่ ตัวท้ายๆ เลยนี่พี่น้องค่ะ นี่ก็มาตัวนี้ ให้เบิ่ง คราวเดียวก็ได้จอด จอดเพราะหยัง จอดเอาข้าวลงพี่น้อง มันได้คักได้แน่ ลองหาไปไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็แดดจัด ทรงสิอากาศร้อน แต่ยามคืนน่ะอากาศเย็นพี่น้องจ๋า ให้เบิ่ง น้ำก็เพิ่งแห้ง กำลังซุ่มๆ นี่ดีนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็มีหนอน หนอนเจาะแน่เด้อพี่น้อง ผู้ลางคนก็ถามมาอยู่ ยายเก่ง ข่อยคือหนอนหลายแท้เพิ่นว่า ของยายเก่งก็มีคือกันค่ะ ก็มีคือกัน แต่อันความได้นะ เฮาได้หลายกว่าพุ้นล่ะพี่น้องค่ะ ก็เบิ่งเอาเด้อ